ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กับฆาตกรที่กำลังจะถูกถอดออกจากเกม Dead by นะ เนื่องจากหมดสัญญาเรื่องลิขสิทธิ์อสูรเดโมนั่นเองเนาะคือไม่ใช่ว่าตัวนี้จะถูกเอาออกจากเกมไปเลยนะ คือใครที่กดซื้อมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่า skin ก็จะยังอยู่กับตัวเราเหมือนเดิมก็นั่นแหละรีบซื้อเลย คือในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเซต add-on สาย jump scare ของเจ้าอสูรเดโมเนาะคือเราจะได้เห็นจังหวะแบบอสูรเดโมจากเงามืดบ่อยๆหน่อย <laughs> add-on แรกจะเป็นตะไคร่แดงนะที่จะทำให้อสูรเดโมอะเวลามุดหลุมจะไม่มีเสียงคำรามเวลามุดไปมาระหว่างหลุมนะแล้วก็เวลาที่ออกมาจากหลุมอะตัวอสูรจะติดสถานะตรวจไม่พบหรือก็คือไม่มีเสียงหัวใจอะเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลนะหรือประมาณ 10 วินาทีจากที่ผมลองนับดูนะโดย add-on เนี่ยจะมีข้อเสียโดยทำให้การ recharge พลังการมุดไปมาระหว่างหลุมอะได้ช้าแบบช้ามากเลยนะแต่เอาจริงผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ช้าเลยขนาดนั้นนะมันก็ยังไวอยู่ดีอะอีกอันเป็นไลแคนเปลือกแข็งเนาะที่จะทำให้เราเวลาออกจากหลุมมาจะเห็นออร่าผู้รอดชีวิตทุกคนเป็นเวลา3 วินาทีเนาะซึ่งโกงจะจัดเลยอันเนี้ย <laughs> บอกเลยนั่นแหละฮะพอ2อันที่รวมกันก็จะเป็นอสูรเดโมจากเงามืดยังไงล่ะโอเคเซต perk ก็ตามดีนะเป็นเซต perk สำหรับประจำบ้านนะส่วนเครื่องเส้นก็ล็อกจานยังไงล่ะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่าเนาะ Let's go dudes เห็นนะว่าถืออะไรกันมาเนี่ย โอเคก็เอานี่เลยละกันไหนนะ เดี๋ยวนะติ อยู่นี่ไงเอ้ย โชคนักใช่ไหมกุญแจเนี่ยกดพร้อมเลยมากดพร้อมโชว์ไปกัน ผมเอาล็อกด่านมาดิคือเขาเอาล็อกหลุมมาด้วยนะเป็น ล็อกหลุมบ้านเล็กอะแต่ด่านนี้มันไม่มีบ้านเล็กยังไงล่ะ <laughs> โคตรจะชอบ โอเคเราจะวางหลุมในที่ที่แบบเซอร์เขาคาดไม่ถึงกันเนี่ยเช่นตรงนี้ เพราะว่าเราลองหนนานมาก คือวางนี่คุมได้2เครื่องนะมีเครื่องก็มันประตูมิติอ่ะ อันนี้อะไรอยู่ดีเดี๋ยวไปเจอกันเฉย โอเคผมตีของตกไปนะ ไม่รู้คนนี้ป้าที่เอากุญแจมา โอเคคนแรกเอาคนแรกก่อนได้อย่าเพิ่งวางหลุม <laughs> คือเจอคนไวอ่ะเจอคนไวมาก โดดไหม เอาวะ โอเค อยู่ดีก็เจอคนเฉยอะไรวะเนี่ย โอเคคนแรกได้ไวก็โอเคละ มาหาขึ้นมา กุญแจน่ะไปต้องไปใช้มัน แล้วก็เราจะ วางตรงนี้อันนึงตรงขอบแมปนี่แหละ มุดกลับไปเลยนะ ไม่รู้เขาเนียนไปไหนมีคนมาช่วยแล้ว โอเค นี่ไงมีคนยืนนิ่ง AFK อยู่อะ หมาเพื่อนเคยเห็นปะ เดโมจากเงามืดอะ <laughs> คือเขาไม่รู้ว่าผมมา เย้เพื่อน โอเค ล้มไปก่อน ผมต้องตีของตกอ่ะใครได้ถือกุญแจมาเฟิงหมินปะไม่ใช่เป็นเคส ร้อย โอเคแล้วนะ เฮ้ยต้องตีนี่หว่า หาเพื่อน ผมต้องตีเขานะผมไม่โฉบละ ไม่งั้นนี่กุญแจเขาอยู่ยาวได้ปะคนที่ถือมาผมไม่ <laughs> ใครเขาวนกัน โอเค กุญแจโอเคตกตรงนี้ หมา คือตอนนี้ไม่ได้วางหลุมแหละ หมามันต้องหาที่วางหลุมแบบด่วนๆเลยนะจะได้ ปฏิบัติการ jump scare แบบมันๆหน่อย เฉ เครื่องนี้มีคนปั่นได้นิดหนึ่งด้วยนะ เดี๋ยวทำไมเสียงบั๊กวะเนี่ย เฉวางหลุม ในหลืบตรงนี้ก่อน <laughs> เอ๊ะ แล้วก็มุดนี่แหละ พยายามมุดบ่อยๆเนาะนี่ไง มาเพื่อนอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่ ย่อๆได้ชอบเลยพวกนี้ย่อๆเนี่ย อะไรจะแบบดีอกดีใจขนาดนั้นแค่ตันหน้าผมได้เนี่ยนะ โดดไหมเอาวะนึกว่าจะโดดตรงนั้น ไม่มองหลังอะคนนี้ เอ้ยคนนี้หลอก เจ๊ หลอกได้อะหลอกได้ดีใจใช่ไหม หมาเพื่อน ไปไหนต่อ จริงๆเราไม่ต้องฝืนอะไรก็ได้นะเพราะเราจะ jump scare ยังไงล่ะ แต่เขาลงไฟอะ ลงไฟก็โดนด้วยกัน เอ๊ะเอาคนนี้ก็ได้อะ ไหนๆก็ได้เล่นละ เอ้ยขึ้นบน เจ๊เพื่อน รู้ไหม <laughs> วนต่อไหม โดนไปก่อน คนนี้มันเซียนจัดๆคือตันหน้าได้คือย่อๆคือแบบดีใจมากตันหน้าผีได้ <laughs> ไม่ต้องรีบดีใจขนาดนั้นเพื่อนผมไม่ได้วางหลุมโซนเนี้ย ขอวางก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปคุมเนาะ ไม่ต้องวางใกล้เครื่องมากก็ได้นะเพราะว่า เดี๋ยวเซอร์มันจะคุยหลุมเราอะ มาเพื่อนเปิดกรอบนะ มีคน อยู่เดียวไม่มีทางออก คนปั่นอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ นี่ไงสวัสดีลีออนเคนเนดีปั่นอยู่เครื่องนี้โหได้เยอะด้วยนะ ผมไม่เห็นออร่าเฉยคนเนี้ย เอ้ยเดี๋ยว หลอกฮะหลอก เขาก็โดดลงไป อีเอาว่ะ <laughs> คนนี้มันฝืน นะเพื่อนฝืนนะฝืนนะ ฝืนนะได้ละ เฉ ลุมผมไปละอันหนึ่ง ลุมไหนนะจะไม่ได้ ลุมหน้าห้องแลบอะ โอเคไม่เป็นไรอะเราก็วางใหม่ได้อะไม่เป็นไรหรอก <laughs> วางใหม่มุดใหม่อะเรามี Add-on เปิดกรอบอยู่แล้ว มาเพื่อนอยู่ไหนกัน เอ้ยมีคน regroup อยู่ด้านบนแล้วก็ เครื่องไกลๆนั่นคนหนึ่งใช้เวลาให้เกิดประโยชน์เนาะ พังไม้ก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยวับกลับไปที่เดิมอะเพราะว่า recharge หลุมเรารีไวมากน่าจะยังอยู่ที่เดิมกันนะคิดว่าน่าจะปั่นอยู่นั่นแหละมา ตอนนี้เขาเห็นผมนะเพราะว่า มันไม่มีอะไรบังตัวเราเลยอะ โอเคแต่เสียงหัวใจผมยังเงียบอยู่นะ นี่ระเบิดแล้ว ตามตรงนี้ดีกว่าไวกว่าเยอะ นี่ไง บ้าร้าปะเนี่ยไม่ใช่ อีเดี๋ยวมันจะวิ่งยาว มาหาเพื่อน โดนฟาดอีกรอบหนึ่ง ไหนต่อข้างหน้าไม่มาเลยเพื่อนบวกแทะหมดละ เฉ <laughs> เคยเห็นไหมเดโมจากเงามืดอะ <laughs> คือว่ามันปั่นเนี่ยนะคือมันค่อนข้างที่จะเก่งกว่าเรื่องอะไรเล่นเสร็จเนี่ย เฮ้มัน ไม่รู้ด้วยว่าใครอยู่ไหนเนี่ยไอ้ตายเหอะ โอ้โห คือนี่แบบอย่างฝืนอะ คนนี้ตายนะเป็นเควนตินอะตายละผมเอาคนนี้ดีกว่า จะได้เล่นง่ายๆหน่อย โอ้โหโดน2เครื่องเนาะๆเลย3เครื่องเนาะๆ <laughs> เซอร์2021ฮะ ไม่แปลกใจเท่าไหร่ หมาเพื่อนโดนหลอกอะ โอเค เครื่องเหลือเครื่องเดียวแล้วผมต้อง รีบเดินเกมนะจะ ติดเลยไม่ได้ละ ไม่งั้นนี่เดี๋ยวชิบหายเอามาผมจะวางหลุมให้หมดเลย เครื่องที่ใกล้สุดอยู่เครื่องใกล้เนี่ยแต่ไม่น่ามีใครปั่นอะ มุดเลยฮะ นี่มีคนคุยหลุม กวาดตามองก่อนนะโอเคมีคนฮิวตรงนี้มาเพื่อน เคยเห็นเดโมจากเงามืดไหม
Yeah, boy.
พี่ไม่โดน ไม่เอ้ยเดี๋ยววะ คนที่ชอบโดนผมหลอกอะ เอ๊ะเครื่องข้างบนปั่นไปแล้วนะ มาเพื่อนเราจะวางหลุมแบบให้ทั่วแมปเลยแหละ อย่าให้ใครแบบ ได้เล่นกัน มาผมรัวๆตอนเนี้ย คือต้องเริ่มปฏิบัติการ คุมโซนเครื่องแล้ว นี่เพื่อนสวัสดี อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่อยู่นี่ <laughs> มีคนอยู่ไหนต่อนะเมื่อกี้ เห็นแล้ว มุดไปเลย หมาเพื่อนคนนี้เจ็บอยู่ด้วยนะเป็นเคส <laughs> เพื่อนมา <laughs> เราไม่มีไฟนะตอนเนี้ย เฉคนนี้กุญแจโห เขายังมีกุญแจอยู่เลยตอนนี้หลุมเกิดแล้วนะ ผมต้องตีเวลาให้กุญแจเขาตกอ่ะ โหไปเก็บมาตอนไหนวะเนี่ย เอ๊ะคนนี้ตายแล้วคือผมก็จะมุดอย่างนี้เรื่อยนะเพราะว่า add-on เราเปิดกรอบไปแล้วเราก็คุมเครื่องคุมโซนได้สบายอยู่เพราะเราก็รู้ว่าใครอยู่ไหนอะ ปั่นเครื่องประตูมิติเนี่ยลืมไปดูเลย นี่ประตูมิติจริงด้วยโหน่าจะปั่นได้เยอะด้วยนะ มีแค่ธนาเดียวที่ทวงเกมตอนเนี้ย แล้วก็ป๊อปมุดไปเลยฮะ โอเค นี่เอาว่ะ หมาเพื่อนโอ้โหคนนี้อะดรีนาลีนด้วยเนี่ย ผมปล่อยลีออนก่อนเนาะเอ้ยไม่ผมเอาลีออนนี่แหละคนนั้นไม่มีทางที่จะได้เปิดประตูอะลีออนเปิดประตูยังเนี่ย เฮ้ยหลุมอยู่นี่ หาเพื่อน ยังไงเจอลีออนเคนเนดี สวัสดีเพื่อน เดี๋ยวผมเอาลีออนลมได้ผมต้องมุดหลุมรัวๆ คุมโซนแล้วนะ โอเค มาผมจะเริ่มคุมโซนแล้ว วางหลุมตรงนี้แหละ ประตูนี้ปะเนี่ย นี่ไง เพื่อน มีเปิดกรอบนี่มันดีจริงๆเดี๋ยวรอเข้ามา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  เฮ้ยเอาว่ะ เขาได้ยินเสียงผม หูดีเกินเพื่อน <laughs> หูฟังยี่ห้ออะไรเนี่ยอยากได้เองเลย เอาไฟมานี่คนนี้มันคมจะจัดเอ้ยนึกว่าจะโดด เอ้ยมันรอบยาวอ่ะยาก เอ้ย ผมง้างช้าไปอ่ะเนี่ย ต้องพังนะไม้เนี่ยไม่งั้นไม่ได้อ่ะมันรอบยาว เขาก็จะวนได้เรื่อยๆอ่ะ ตอนหน้าก่อน อีกล่องพยาบาลอะวางพื้นเลยไม่ต้องไปใช้มัน ลอกไฟมาอีกรอบหนึ่ง <laughs> เอ้ยเอาว่ะ ไม่โดดอะ ไม่โดดก็โดนไปก่อน <laughs> ตานี้อย่างตึงตึงกับตอนท้ายเกมใหญ่คือ ต้นเกมนี่แบบติดเล่นไปหน่อย <laughs> โอเคอย่างนั้นก็สนุกอยู่นะเฉน้องเฟิงหมิน ขึ้นเสาไป เดี๋ยวเรามุด หลุมหาลีออนเลยเนาะลีออนโหอยู่นั่นเขารอหลุมเกิดอะ <laughs> ไม่ทันหรอกเพื่อนกว่าเฟิงจะปล่อยตายอีกก็อีกนาน <laughs> เฮ้หลุมมันปลอดช้าใช่ไหม <laughs> สายหน้าโชว์หน่อย เอ๊ะขึ้นเสาไป ไปกดตามไหมเอ้ยลีออนในเฟสแรกกันเนี่ยมีโอกาสหลุดนะเนี่ยผมยืนคล่อมหลุมเนี่ย ถ้าเขาหลุดก็จะ ลงหลุมไม่ได้ หลุดไหม ไม่หลุดเอาอะไรมาหลุดล่ะ เอ๋อะไรจะดวงดีขนาดนั้น โอเคคือว่ามันเป็นเซต add-on แดงคู่ที่โคตรจะโกงเอาเรื่องนะถ้าเล่นแบบล็อกด่านเหมือนเลดไรเสียงเงี้ยโคตรโกงโอ้โหแล้วแต้มเจ้าเล่ห์ผมตันด้วยเนี่ย แหมโอ้ยมีคนโซสองคน โอ้โหดีไงกุญแจแดงกุญแจม่วง เอ๊ะก็ จีๆแล้วกันนะ เฉ รอบนี้ผมล็อกเอาด่านโรงพยาบาลมานะ เล่นอะไรแปลกใหม่มั้ง อันนี้มันอยู่ไกลเครื่องอะไปคุมนี่ดีกว่านี้ตรงนี้แหละ คือพยายามวางหลุมที่มันสามารถคุม2เครื่องได้ภายในการวางหลุมเพียงครั้งเดียวอะรอบนี้ผมเอาบาร์บีคิวมาแทนตีของตกนะเพราะว่า ตอนนี้เซอร์เขาไม่เป็นเด็กดื้อเอากุญแจมาละ มา จริงๆต้นเกมวางแค่2หลุมนี้ก็โอเคมากนะ สตีฟแพนิงตันทำไมอยู่ดีก็วิ่งมาหาเฉยอยากจุกมากใช่ไหมเนี่ย เอาวะ หลอกโดดฮะเราก็ต้องวิ่งฉีก หลอกฮะหลอก เอาหวาเพื่อน เรียบร้อย แล้วห้องวีอยู่นี่ด้วยนะ คนแรกได้อย่างไว คนนี้เหมือนเขาอยากจูมากเลยเขาวิ่งใส่ผมเฉยเลย หมา บาร์บีคิวหาใครไม่เจอบาร์บีคิวเกย์ สู้ไว้ออนแดงเราไม่ได้ <laughs> วางนี้ดีกว่า ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็วาร์ปไป นี่ดีกว่าใกล้ๆแหละต้องไปไหนไกล โดนครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ ให้ตาย มันจะวางหลุม มาเพื่อนเดโมแต่เงามืดนะ มีคนอยู่เนี่ยตกลงไปละ ขี้ซ้ำขี้เข็มใช่ไหม <laughs> เฮ้เพื่อน คนที่โบโลอะปล่อย ไรไปเนี่ย เอ้ยหน้าต่าง เฮ้ยแต่ยากยังเซียน คนที่แทงหลังปล่อยฮะ ปล่อยเขานอนแห้งนะไม่ก่อนให้เขานอนเสียเซลล์เข้าไป <laughs> ไม่รู้ว่ามีลูกเองไปนะถ้าเขามั่นใจในการบล็อกขนาดนั้นอะ เดี๋ยวอ๋อ พิทักษ์วิญญาณนะก็ว่าทำไมตีแล้วเงียบ มันเป็น perk อุ้มนกของเจคพาร์คที่ว่าเวลาเราตีใครล้มแล้วเขาจะเงียบอะคือเลยว่าเอ้าเมื่อกี้ผมตีใครล้มวะเนี่ยขึ้นเสาชิวๆไปกัน ก็เป็นบาร์บีคิวเกย์ละผมไม่เห็นใครเราจะไม่มุดไปไหนไกลนะเพราะเราจะ เดี๋ยว จริงดิ เอา จริงดิ ช่วยกันอย่างนี้เนี่ยนะ <laughs> ไม่ปั่นไฟกันแล้วใช่ไหมเนี่ยโปโลอะปล่อยไอ้พวกนี้จะบล็อกให้ได้อย่างเดียวเลยวะ เอ๊ะปล่อยกัน ตอนนี้ไม่ค่อยได้ jump scare เลยให้ตาย วน หลอกไฟมา อีไม่โดน โอเค บนไหมเพื่อน รอบยาวนะจริงเมื่อกี้ผมง้างได้เลยนะ เดี๋ยวบล็อกโอ้โหไม่ทัน เฮ้ยอะไรฮะ วิ่งฉี่กันละ ออกไปด้านนอกแล้ว สตีฟ คนนี้อยากจู ชี้ขึ้นมา อันนี้คืออยากเล่นกับผีมากเหมือนกันเถอะ อ่ะเราจะวาร์ปลงหลุมมานะ เริ่มปฏิบัติการ jump scare ดีกว่า โอ้โหแล้วเครื่องไกลผมไม่ได้คุมเลยนะ เฮ้ยเดินถึงอยู่นะเดินดิ่งไปเลยฮะ ทันปะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ มาหาเพื่อน <laughs> อยู่ดีเดโมก็มาใช่ไหม <laughs> น่าจะตกใจเอาเรื่องเลยช็อตเนี้ย เอ๊ะ กระจายความเจ็บปวดนะ <laughs> โดนตู้ดังเป๊กตายเอ๊ะไปก่อนก็ได้ฮะได้ ฟูมินี่ก็คุ้มมากแหละ โอ้โหแล้วเครื่องนี้ได้อย่างเยอะ นะ คนนี้ผมจะแขวนไปนะ เอ๊ะผมแขวนกลางแมปนี่แหละ โอ้มีคนมาสะกิดเครื่องด้วย โอ้โหคนนี้แบบเงียบกริบเลย เห็นนะเพื่อน โอเคเราวางหลุมกันเนาะ แล้วก็เอาป๊อปกระทืบเครื่องเลยฮะเราทวงเกมชิวๆไปก่อนเดี๋ยวเครื่องไกลเราค่อยวาร์ปไปดีกว่า จะเล่นไหนต่อเพื่อน คนที่อยากจูกอีกแล้ว ทำไมไม่ได้คนอยากจูกนะครับจริงเดี๋ยวผมเจอตีทีมแข่งโปรลีกยังไงเนี่ย <laughs> คือเล่นกันแบบ ติดเล่นมากอะเจอตีเนี่ย เอาว่ะ ลงไหม รอไฟมา รอไฟมาอีกรอบนึง ไฟมาอีกรอบนึง <laughs> หมา คือแบบรอโคตรหลายต่อ เครื่องหรือสองเครื่องละ <laughs> คือไม่แปลกใจอะเซอร์ยุคนี้ก็ปั่นไฟกันไวมากๆบาร์บีคิวเก๊อีกตามเคยผมไม่เห็นใครละ เช เครื่องเดิมแน่ๆวาร์ปไปเลย นี่ไงเห็นออร่าละ มีคนอยู่ด้านบนอ๋อเฟิร์มีคนนี้นะคนที่ตายแล้ว ทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ย เฉ เอาเฟิงข้างบนนะเพราะว่าเฟสสุดท้ายแล้วจะได้คุมเกมง่ายหน่อย แล้วเขาก็กดฮิวตัวเองไว้ด้วย <laughs> ฮีแคปไม่ใช่ซ้ำใช่ไหมแต่เฉน้องเฟิงอย่าด่ากันนะมันเป็นคอนเทนต์ <laughs> นี่ไงมีคนฮิวกันอยู่ ยังไม่มีใครปั่นไฟอะ เดี๋ยวเรามาวางหลุมห้องตรงนี้ เจ้า แล้วก็มุดไป ไกลๆกันเลยหมาเพื่อนเราเอาคนฮิวนี่แหละ ฮิวออกเกมเฉยวันนั้นได้ไงวะเนี่ยสวัสดีเพื่อนเคยเห็นเดโมจากเงามืดไหม <laughs> แล้วเขาได้ยินเสียงเท้าผมอะ เอ๊ะเดินตีแหละ ห คือผมชอบตรงที่มัน เปิดกรอบนี่แหละ คือมุดไปมุดมาเนี่ยคือแบบเห็นหมดอะเราก็คำนวณได้ว่าใครจะวิ่งทางไหนมั่งเนี่ย โอ้โหหลุมโดนคุยแล้ว คือไม่มีใครได้ปั่นไฟดีแล้วก็คุยหลุมรัวๆเลยไปหลุมใกล้สุดแล้ว หมาเพื่อน วิ่งผ่านหลุมไปแบบชิวๆเลย คือเห็นไหมเดโมจะเงามืดอะ ลอกมา วิ่งสวนไหม ล้มไหม <laughs> ใครข้างบนกันไม่มี ฟาดหลังไว้ก่อน ซิกโซนไหมโอเค เดี๋ยวก็จะหลอกวิ่งอีก อีเหลือเครื่องเดียวแล้ว ปั่นไปกันโคตรโหด เอาว่ะซิกแซกว่ะ ซิกแซกซ้ายขวาว่ะ มาเพื่อนมา ตายยากไหม ตายยาก อีอยู่ว่ะ ไอ้เดี๋ยวนะระบบมันล็อกให้ผมตีกำแพงเฉย ผมว่าผม ลากโดดแล้วนะ <laughs> ยังเซ็งเลย ระบบตัดสินว่าผมตีรู้ไหมพอยังตัดสินให้ผมตีกำแพงอย่างเนี้ย ไอ้หลุมผมเริ่มไปละโอเคมีคนฮิวอยู่อะ ไกลๆเลย มุดไปเลยอะน่าจะเดินทันอยู่ หมาเพื่อน วิ่งออกซ้ายขวา โอเคผมเอาเฟิร์มินนี่นะ ก็น่าจะวิ่งเลาะขอบแมปมาละ ผมง้างรอแหละ อยู่นี่นี่ไงสวัสดีเพื่อน หน้าต่างโดดไหม <laughs> จริงๆผมไม่ควรล็อกด่านนี้มาเนี่ยเพราะว่าจุดในการ พุ่งตีมันน้อยมากอะเพราะมันไม่ค่อยมีทางยาวเท่าไหร่ โอเคปล่อยก่อนเนาะ คุมโซนอย่างนี้ก่อนนะแล้วก็มุดกลับไปเลย หาสตีฟเฮริงตัน ฮิวสู้ไหม <laughs> เคยเห็นปะเดโมจากเงามืออะยังเกรียน เดี๋ยวโดดเรียกเฉย สตีฟนี่ ตายอย่างน่าจะอย่างนั้นน่าจะแค่เฟสแรกอยู่ เฮ้ยเอาว่ะ รอบยาวเพื่อน เฮ้ยไม่โดนโอ้โหไม่โดนได้ยังไงวะเนี่ย หลอกไฟมา เอ๊ะ เอ้ยไม่โดนอีกแล้วเขากดตายยากเซียนด้วยนะ <laughs> ตลกเลย โอเคปล่อยก่อนก็ได้ฮะ เราเน้นแบบ jump scare เนาะ อันนี้คืออะไรฮิวอะ มุดเลยฮะเปิดกรอบก่อน เฉเพื่อน คนนี้น่าจะเป็น perk ดูแลตัวเองของคอเดตเขาฮิวช้ามากเลย มองข้างไหนเพื่อนอยู่นี่ เชื่อมาเพื่อน เขาน่าจะมองไปทางห้องสมุดอะ ไม่ได้มองไปทางผมคนนี้เฟส2ใช่ไหมจำไม่ได้ เฮ้ยตายแล้วอย่างแจ่มเลย มาผม วางหลุมนี่แหละ แล้วก็มุดไปหาสตรีมนะ มาเพื่อน ปั่นไฟถึงไหน เฮ้ยเขาเห็นผมด้วยนะ นี่เพื่อนไม่ต้องเป็นนั่งเนียนเห็น ไม่ต้องมาเดิน คือเขาน่าจะเดิน เก็บคาแต่นะให้หายเหนื่อยอ่ะเราจะได้กดตายยากได้ไม่ทันเพื่อน คนนี้เอ้ยมีคนจะคุยหลุม ไม่ยอมหลุมหน้านี่ก็มีอ่ะ เคยเห็นปะเดโมมุดแค่3 เมตร <laughs> อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่อยู่นี่ไปไหนไปไหนเคยเห็นปะ เดโมจากเงามืดอะ <laughs> เฮ้ยเกลียดด้วยเดี๋ยวละพูดถึงหัวเราะอ๋อโอเควิ่งสวนเฉย <laughs> Borrowed Time ผมไม่ตีหรอกปล่อยไปเลยฮะ ไม่ต้องมาตามขนาดนั้น Stalker อะ ฉีคิดไปแล้วว่าต้องพับแน่นอน ปล่อยเลยฮะ คือคนนี้เขาแบบอยากใช้แทงหลังมากอะ ปล่อยก่อนได้ วางหลุมนะฮะเรา เหลือคนเดียวละ คุมโซนได้สบายอยู่ หมา วิ่งซิกโซนไปไหนอีมันเนียนฮิวเฉยผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ เคยเห็นเดโมจาก เงามืดไหม <laughs> โคตรเกลียดเกลียดที่ไหนคือมันเกลียดมากคือมันเกลียดพอกับน้องๆกระดิ่งไร้เสียงเลยอ่ะนี่หลุมนี่เดี๋ยว มาหาคุณสตีฟเฮลิงตัน <laughs> อยากใช้ข้างหลังใช่ไหมปล่อยก่อนก็ได้นะน่าจะยังเหลืออยู่กระทืบหลุมเล่นดีกว่า อันนี้ก็ไม่ยอมปล่อยตายนะรอสักแป๊บนึงก็ได้ฮะโอเคคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะแทงหลังอะหมาเพื่อน สตีฟเฮลิงตัน อยากใช้แทงหลังกับผมไม่ให้ใช้อะเดี๋ยวผมใจร้ายอะ <laughs> คือผมว่าเซตนี้นะต้นเกมมันจะ ตึงๆหน่อยตรงที่มันจะคุมโซนยากมากอะแล้วเราต้องวิ่งไล่วางหลุมอะไรแบบคุมโซนของเราเองอะ แต่ถ้า late game มาเราสามารถแบบวางหลุมได้ทั่วๆได้ก็โคตรสวรรค์ มุดไปไหนก็ได้เอ้า กระทืบหลุมไม่ทันเฉย <laughs> โอ้แต้มเกือบตัน แล้วคนนี้เขาหัวร้อนออกเลยเอาพิทักษ์วิญญาณมาด้วยนะโคตรจะเงียบเลยโอเคครับ จีครับผม